นู่นของแกไป ผมก็บอกว่าเนี่ย ผมก็เรียกชื่อแกนะอย่าให้เอ่ยชื่อแต่ทุกคนต้องรู้นะแน่เลยว่าหมายถึงใครผมว่าเนี่ยถ้าคุณเชื่อว่าอากงไม่ได้ส่งจริงเนี่ย ทำไมตอนเกิดเรื่องอากงตัดสินเนี่ยคุณไม่กล้าออกมาพูดต่อสาธารณะ แล้วผมก็บอกเนี่ยเห็นไหม คือประเทศเนี่ยคนที่บอกว่าเป็นคนรักเจ้าเองอะไรต่ออะไรเองเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องที่มันง่ายๆเลยอะไรที่มันชัดเจนว่ามันผิดมันถูกยังไงเนี่ยก็ไม่กล้าออกมาพูดเพราะกลัวเรื่องเสียการเมืองกลัวว่าพูดออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปเข้าทางเสื้อแดงเดี๋ยวจะไปเข้าทางพวก112เดี๋ยวจะไปเข้าทางพวกที่มาเรียกร้องเข้าทางสมศักดิ์เข้าทางนิติราษฎร์ คือคิดถึงในแง่การเมืองเนี่ยเป็นหลัก ประเด็นที่ผม รู้สึกเสียใจมากกรณีอากงคืออย่างเนี้ย ว่าในกระบวนการทั้งหมดเลยเนี่ยในทุกวงการเนี่ย ไม่มีใครที่มีความกล้าหาญทางคุณธรรมเพียงพอเนี่ยคือคำนึงถึงฐานะตำแหน่งตัวเองตลอดเนี่ยไม่กล้าออกมาว่าเนี่ยมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะคุณตัดสินอย่างนี้ไม่ได้ เมื่อกี้ผมพูดถึงสายฝั่งที่เป็น ว่าไปว่าเป็นฝั่งเสื้อเหลืองหรือฝั่งศาลฝั่งอะไรเนี่ยใครอ่านที่ผมเขียนใน Facebook ก็คงรู้ว่าผมพูดถึงกรณีฝั่งนปชด้วย เมื่ออากงตัดสิน20 ปีเนี่ย อาจารย์ธิดาท่านประธานนปชเนี่ยใช้เวลาถึงประมาณเกือบ3 สัปดาห์นะ ผมนั่งนับเป็นวันเลยนะฮะอาจารย์เนี่ยตัดสิน20 ปีเนี่ยคนทั่วโลกโอ้โหด่ากันทั่วโลกใหญ่โตแบบช็อกกันหมดทั่วโลกเลยนะพวกฝรั่งอะไรตกใจว่าตัดสินไม่ได้ไง20 ปีเนี่ยใครต่อใครพวกเสื้อแดงระดับธรรมดาก็ไม่พอใจกันใหญ่เนี่ย ประธานนปชเนี่ยใช้เวลาถึงประมาณ 15 16 16 17 วันน่ะ2 สัปดาห์ครึ่งอ่ะ กว่าที่จะเอ่ยขึ้นมาอย่างอ้อมแอมว่า กรณีอากงนี่มันไม่ถูกอะไรเงี้ย ในระหว่าง2 สัปดาห์กว่าเนี่ยนปชมีการแถลงข่าวประจำสัปดาห์เนี่ย2 ครั้งนะฮะผมนับเลยนะอย่างที่ผมนับเป็นวันเลย2 ศุกร์อาจารย์ธิดาเนี่ยไปสัมภาษณ์หน้าเรือนจำบางเขนหรือที่ไหนสักแห่งหนึ่งอีก2 ครั้งคือทั้งหมดให้สัมภาษณ์4 ครั้ง ใน4 ครั้งเนี่ยไม่เอ่ยชื่ออากงไม่ได้คำเดียวเลย โอเคในแง่หนึ่งเนี่ยผมพอเข้าใจนะฮะนปชเนี่ยกลัวว่าถูกหาว่าล้มเจ้าล้มเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยกลัวว่าถ้าพูดเรื่องอากงแล้วมันจะทำให้ยิ่งโดนหายิ่งขึ้นแต่ประเด็นของผมคืออย่างนี้ไงคือว่า ความกล้าหาญทางคุณธรรมเนี่ยหรือ moral courage เนี่ยมันอยู่ที่ไหน คือโดยฐานะตำแหน่งเนี่ยใช่เป็นประธานนปชก็จริงหรือเป็นเสื้อแดงเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันพูดแล้วมันอาจจะเสียแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องตำแหน่งเรื่องฐานะเรื่องอะไรทางการเมืองเฉยๆฮะ มันเป็นเรื่องพื้นๆง่ายๆเลยคือว่าคนแก่คนหนึ่งเนี่ยถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมมากๆเลยเนี่ย แล้วคุณในฐานะที่เป็นคนเฉยๆเนี่ยคุณทนอยู่ได้โดยที่ไปห่วงเรื่องฐานะว่าจะทำให้โดนด่าอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนี่คือการไม่มี moral courage หรือไม่มีความกล้าหาญทางคุณธรรมที่ผมพูดถึง ใช่ไหมฮะ แล้วไม่เพียงแต่นปชเราก็รู้รัฐบาลเองเนี่ยนะฮะรัฐบาลที่ผมเลือกนะไม่ได้เลือกไม่ใช่ผมไม่เลือกนะผมบอกเสมอว่าผมเนี่ยในชีวิตไม่เคยไปเลือกตั้งเลยนะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยผมจงใจไปเลือกเลยเพื่อจะไล่คุณอภิสิทธิ์ออกไปนะฮะไปเลือกกาเพื่อไทยเลย แต่ว่า แล้วหลายอย่างที่รัฐบาลทำเนี่ยผมก็เห็นใจนะฮะทำนู่นนี่ไม่ได้ผมไม่เคยคาดหวังว่ารัฐบาลอยู่ๆจะมาสนับสนุนแม้นั่นข้อเสนอที่ราชอย่าว่าแต่ข้อเสนอผมเลยนะฮะผมไม่เคยคาดหวังแล้วถ้าอ่านดีๆผมไม่เคยวิจารณ์รัฐบาลว่าไม่ทำตามข้อเสนอนิติราษฎร์ไม่ทำตามข้อเสนอของผมหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะเข้าใจอยู่ว่าทำไม่ได้ แต่ระหว่างที่ทำไม่ได้เลยในระดับนี้เนี่ยมันมีระดับที่ทำได้ไหมมีอยู่ กรณีอากงก็ดีกรณีนักโทษ112ก็ดีเนี่ยทำได้ไหมผมว่าทำได้ อย่างเนี้ยอย่างตอนนี้มีนักโทษ112อยู่10ประมาณ10กว่าคนเนี่ยที่อยู่ในคุกใหญ่เนี่ย ใครที่ติดตามเรื่องนักโทษ112ในคุกใหญ่ก็รู้ว่าคุกใหญ่เนี่ยมันลำบาก อำนาจในการย้ายนักโทษเนี่ยมันอยู่ในมือของคุณประชาล้วนๆเลยฮะ คุณประชาเนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยเซ็นแกลกเดียวเนี่ยสั่งให้ ราชทัณฑ์เนี่ยย้ายเลยเนี่ยเซ็นเช้าเนี่ยย้ายบ่ายไปได้ทันทีเลยคุณสมยศใครต่อใครเนี่ยย้ายไปได้ จนป่านนี้ทำไมไม่ทำฮะ ใช่ผมเข้าใจอยู่ว่าฐานะทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างที่ผมบอกฮะ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนเรามันควรจะมีความกล้าหาญทางคุณธรรมบ้างว่าเป็นอะไรก็เป็นกันเราทนไม่ได้นี่คนมันเดือดร้อนขนาดนี้เนี่ยเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยอย่างน้อยทุกคนเห็นใจกันหน่อย โดนด่าโดนอะไรเนี่ยก็ คืออย่าคำนึงถึงเรื่องการเมืองของตัวเองเรื่องฐานะตำแหน่งหรือเรื่องอะไรทั้งหลายแหลมมากเกินไป สังคมไทยมันมีปัญหาอย่างเงี้ย คือเห็นอะไรผิดเห็นอะไรอย่างผมกลับไปที่กรณีสวรรคตนิดหนึ่งนะฮะ ใช้เวลาถึง 30-40 ปีเนี่ยกว่าจะมีการยอมรับว่าปรีดีไม่เกี่ยวข้อง คุณนึกดูแล้วกันว่าคือกรณีมันง่ายมากเลยเนี่ยคือใครศึกษาอะไรเลยก็รู้ว่ามันไม่มีทางเลยที่มหาดเล็กสองคนนั้นเนี่ยจะร่วมมือกับปรีดีในการฆ่าร.8เป็นไปไม่ได้ แต่สังคมไทยก็อดทนและตลอดคุณลองนึกดูตลอด 30-40 ปีเนี่ย มีคนใหญ่คนโตมีคนจบมหาลัยมีนายกมีอะไรผ่านมากี่คนเนี่ย ไม่มีใครสักคนที่มีความกล้าหาญจริงๆออกมาพูดว่ามันไม่ถูกนะที่คุณไปประหารชีวิตเขามันไม่ถูกนะที่ไล่ปรีดีออกไปนอกประเทศไม่มี ทุกคนคำนึงถึงฐานะตัวเองหมด แล้วประเทศไทยสังคมไทยตลอดมามันเป็นอย่างนี้มาตลอด ในการต่อสู้ทางการเมืองในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่ง ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยจะว่าไปมันเป็นอะไรที่มันน่าเสียดายอยู่คือว่า พอเราทะเลาะกันทางการเมืองมากๆเนี่ย โอเคผมก็เข้าใจนะอย่างโกรธอย่างอะไรเนี่ยเอาอย่างผมยกอย่างเล็กๆอันหนึ่งก็ได้หลายคนอาจจะไม่พอใจ เมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีคนเอาเรื่องของน้องชายคุณมาริกาคุณติ่งเนี่ย มาด่าใช่ไหมว่าน้องชายเขาเคยโดนคดี ไม่รู้คดียาเสพติดคดีถ้ามองอะไรประมาณเนี่ยก็เอาน้องชายเข้ามาด่า จริงๆไม่ได้ตั้งใจด่าน้องชายเขานะแต่จริงตั้งใจจะด่าคุณติ่งนี่แหละ ผมเข้าใจนะเรื่องอยากด่าคุณติ่งเนี่ยบางครั้งผมก็อยากด่าเหมือนกันที่พูดตรงๆนะฮะหลายคนคงหมั่นไส้คงอะไรแต่ประเด็นที่ผมอยากยกตัวอย่างคือว่า เวลาเราต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยบางครั้งเราลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นคุณธรรมซึ่งมันอยู่เหนือการเมืองอยู่ เป็นคุณธรรมของความเป็นคนง่ายๆเลยอะนะฮะน้องชายเขาถ้าไม่เกี่ยวข้องเนี่ย เราทุกคนมีพี่มีน้องเนี่ยพี่บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีใช่ไหมครอบครัวเราบางคนมันก็ดีบางคนไม่ดีมันคือมันไม่เกี่ยวกันในทางการเมืองอะถ้าเขาไม่เกี่ยวทางการเมืองเราก็ไม่ควรเอาเข้ามาเล่นใช่ไหมฮะ ใช่ก่อนหน้านั้นไม่กี่สัปดาห์เนี่ยฝ่ายเสื้อเหลืองก็ทำอะไรที่มันทุเรศน่าเกลียดกว่านั้นใช่ไหมคุณโกวิทเนี่ยลูกสาวก็ประสบอุบัติเหตุตายเนี่ยลูกสาวเขาไม่เกี่ยวข้องเลยคนที่ประสบอุบัติเหตุตายไม่ใช่คนที่ถูกกล่าวหาเป็นเสื้อแดงด้วยซ้ำนะคนนั่นคือน้องสาวเขานั่นคือพี่สาวเขาน้องสาวประสบอุบัติเหตุตายเนี่ย ข่าวลือว่าเนื่องจากว่าพ่อเป็นเสื้อแดงพี่สาวเป็นเสื้อแดงพอน้องสาวประสบอุบัติเหตุตายก็มาเขียนซ้ำใหญ่ดีแล้วสมน้ำหน้าอะไรเงี้ย คืออันนี้มันเป็นความทุเรศใช่ไหมมันความเป็นอะไรบางอย่างซึ่งแต่ผมยกตัวอย่างทั้งสองฝ่ายเนี่ยเพื่อจะบอกว่า มาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราต้องมีสิ่งนี้นะฮะเป็นคุณธรรมบางอย่างซึ่ง มันไม่ได้ขึ้นต่อเรื่องว่าเรามีจุดยืนยังไงทางการเมืองเฉยๆอ่ะ ทีนี้กรณีอย่างอากงเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยอ่ะนะฮะว่าสังคมไทยเนี่ย ทุกฝ่ายเลยเนี่ย ขี้ขลาดตาขาวเรื่องคุณธรรมหมด ถ้าไม่ขี้ขลาดตาขาวจริงๆนะฮะ เห็นคนแก่อายุ61เนี่ยโดนห้ามประกันซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยคนอย่างคุณอานันท์ปันยารชุนก็ดีคนอย่างอาจารย์ธิดาคือทั้งสองฝ่ายคุณยกชื่อมาได้หมดเลยเนี่ย ต้องออกมาพูดแล้วบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้มันผิด คนในวงการตุลาการเนี่ยอาจารย์มหาลัยทุกคนเนี่ยที่สอนหนังสือด้านกฎหมายได้อะไรเนี่ยอธิการบดีผมเนี่ยอธิการตู่ใครต่อใครเนี่ยต้องออกมาพูดว่ามันไม่ถูกคุณทำอย่างนี้มันไม่ถูกแต่ทุกคนเงียบกริบหมด ที่สำคัญคืออะไรเพราะกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเดือดร้อนเดี๋ยวจะเดือดร้อนโอเคถ้าพูดอะไรเหมือนจะไปเข้าข้างพวกล้มเจ้าบ้างหรือบางคนว่าเดี๋ยวจะไปเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งบ้าง จนอะไรที่มันเป็นเรื่องความถูกความผิดที่มันพื้นฐานง่ายๆของความเป็นคนเนี่ยมันหมดไปเลย แล้วในที่สุดก็คือทำให้คนแก่คนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เสื้อแดงไม่ใช่การเมืองอะไรทั้งสิ้นเนี่ยมาตาย ในเรือนจำโดยที่ไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายของเขาเนี่ยกับ ครอบครัวเขาเนี่ย ผมอยากให้ถ้าเสียงนี้เนี่ยได้ยินไปถึงทุกคนนะทุกฝ่ายเลยทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งรัฐบาลทั้งนปชเนี่ยลองถามตัวเองจริงๆว่าตัวเองมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนต่อการตายของอากงอ่ะ แล้วถ้าพูดกันตรงๆนะฮะทุกคนที่โดยเฉพาะคนที่ดังๆทั้งหลายแหล่เนี่ยที่มีฐานะทั้งหลายแหล่เนี่ยแล้วตลอดเวลาถึงคดีอากงเนี่ย ทั้งนั้นที่รู้ว่ามันไม่ถูกมันผิดเนี่ยเราไม่ทำอะไรเนี่ยผมว่าทุกคนต้องถามใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนในทางคุณธรรมเนี่ย ว่าสามารถทำอะไรได้มากสามารถช่วยอากงในช่วงสุดท้ายของชีวิตได้แต่ไม่ช่วยเนี่ยเพราะคำนึงถึงชื่อเสียงตัวเองคำนึงถึงฐานะตัวเองคำนึงถึงการเมืองตัวเองเนี่ย ผมว่าควรจะมีความละอายแก่ใจตัวเองพรุ่งนี้เผาอากงเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ย คนเหล่านี้นอนไม่หลับแล้วลองคิดถึงความตายของคนแก่คนนี้แล้วถามตัวเองว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองเนี่ยจริงแล้วมันควรจะทำอะไรได้มากกว่านั้นไหม นะฮะทั้งทุกฝ่ายเลยฝ่ายรัฐบาลเองก็เหมือนกันเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลอย่างที่ผมบอกผม อากงตายไปแล้วเนี่ยช่วยไม่ได้แต่คนที่อยู่112เนี่ยที่ผมพูดซ้ำแล้วสิเรื่องง่ายๆเนี่ยแค่ย้ายคุกเนี่ย มันไม่ยากเย็นอะไรเลยโอเคถูกด่าก็ด่าไปสิเรื่องแค่นี้มันไม่ทำให้รัฐบาลล้มหรอกให้ตายสิ ถ้าการย้ายคุกทำให้รัฐบาลล้มนะผม มาจับผมเข้าคุกแทนหรืออะไรก็ได้ คือมันมีอะไรบางอย่างซึ่งคุณจะคำนึง ไม่ใช่คิดแต่เรื่องการเมืองอย่างเดียวอ่ะมันเป็นเรื่องคุณธรรมที่คุณควรจะคิดบ้าง แล้วสังคมไทยเนี่ยมันขาดสิ่งนี้มากเลยคือ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่เรายืดเยื้อไม่จบก่อนผมขึ้นเวทีเนี่ยผมคุยกับคุณนิกช่างภาพเยอรมันที่มาถ่ายงานพวกเราบ่อยๆคงรู้อะ สิ่งหนึ่งที่น่าเสียใจคือว่า ทุกวันนี้มันทุกฝ่ายเนี่ยไม่ ขาดสิ่งนี้คือคิดอยากจะเอาชนะทางการเมืองอย่างเดียวจนกระทั่งว่า โอเคถ้าว่าไปแล้วก็ต้องโทษนะอย่างเมื่อกี้คุยถึงเรื่องกรณีคุณอภิสิทธิ์คุยอะไรเนี่ยนะว่า หลายอย่างเนี่ยรู้นะผมว่าคนเหล่านี้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดรู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วรู้ว่าวิธีทางออกเนี่ยเป็นยังไง เอาอย่างประเด็นถ้าจะโยงเข้ากับประเด็นที่เพื่อนนักวิชาการ3คนพูดก่อนหน้านี้นะ ทุกคนรู้ว่าถ้าไม่พูดเรื่องประเด็นสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันไม่มีทางแก้วิกฤตได้ ใช่ไหมมันแก้คือคุณพูดให้เป็นให้ตายยังไงเนี่ยก็แก้ไม่ได้ คุณไม่พูดถึงบทบาทของสถาบันกษัตริย์ต่อวิกฤตทางการเมืองที่ผ่านมาเป็นยังไงคุณไม่พูดถึงกรณีเรื่อง น้องโบนี่จะอธิบายยังไงอะไรเงี้ยคือเรื่องพวกนี้ถ้าคุณไม่พูดไม่อธิบายกันเต็มที่เนี่ย ให้ตายก็ แก้วิกฤตไม่ได้ ถามหน่อยว่าคนในวงการเมืองคนไหนไม่รู้บ้างเรื่องนี้ ถามหน่อยว่าบรรณาธิการข่าวที่ไหนเนี่ยหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเนี่ยไม่รู้บ้างว่ามันมีประเด็นอยู่เรื่องพวกนี้ แล้ว เมืองไทยแทนที่เราจะมานั่งพูดกันเฉยๆเนี่ยแทนที่ทุกฝ่ายจะมีความกล้าหาญว่า เนี่ย วิกฤตอันเนี้ยมันเกี่ยวข้องถึงประเด็นเรื่องนี้ ประเด็นเรื่องสถาบันกษัตริย์เรื่องบทบาทประเด็นเรื่องความกลัวเรื่องทักษิณเนี่ยจะขึ้นมาแข่งบารมีอะไรก็แล้วแต่คือแต่มันหลีกเลี่ยงที่พูดเรื่องพวกนี้ไม่ได้ แล้วมาตั้งโต๊ะมาเปิดพูดกันอย่างตรงไปตรงมา112นี่มันไม่ไหวมันใช้ไม่ได้มันล้าสมัยยังไงอะไรมันขึ้นมาจาก6 ตุลา คือ มันเหมือนประเทศนี้มันบางครั้งผมคิดแล้วบางทีก็ยอมรับว่ามันทั้งเศร้าทั้งเหนื่อยทั้ง เรื่องที่มันควรจะแก้ได้โดยใช้ common sense หรือว่าใช้สามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ย ทุกฝ่ายมันเหมือนกับมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ แล้วความหายไปไหนหมดเนี่ยสุดท้ายคนที่เป็นเหยื่อตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็คือคนตัวเล็กๆคนธรรมดานี่แหละ ไม่ใช่คนดังๆทั้งหลายทั้งสองฝ่ายหรอกคนอย่างอากงคนอย่างคนที่ตายไป98 90 100คนคนอย่าง20คนที่อยู่ในคุกในคดีทั่วไปตอนนี้คนอย่าง10กว่าคนที่อยู่ในคุกคดี112ตอนนี้ แล้วมัน ถึงที่สุดแล้วไอ้คนที่มีตำแหน่งมีฐานะของทุกฝ่ายเนี่ยผมยังสงสัยว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยคุณกินข้าวกินปลาคุณหลับนอนโดยความรู้สึกที่ นั่นได้ยังไงที่คุณปล่อยให้ปัญหามันเลื้อรังอย่างนี้แล้วไม่รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบคุณที่มันจะแก้ สิ่งที่ผมอยากจะพูดคือ ความจริงผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ถ้าพูดถึงเรื่อง moral courage หรือความกล้าหาญในคุณธรรมอยากจะพูดถึงบางคนด้วยซ้ำแต่พูดไม่ได้เดี๋ยวจะโดน112ไปด้วยนะฮะแต่ว่า ผมหวังว่านะฮะหวังว่าจะทุกคนทุกฝ่ายเนี่ย โดยว่าคนที่อยู่ในอำนาจตอนเนี้ย คนที่อยู่ฐานะอำนาจทั้งอำนาจทางการเมืองนะฮะอำนาจทางศาลก็ดีเนี่ยรวมไปถึงอำนาจทางสังคมอย่างเช่นพวกนักวิชาการก็ดีพวกหนังสือพิมพ์ก็ดีเนี่ย จะได้คิดบ้างนะฮะว่า เราปล่อยภาวะอย่างนี้เนี่ย มันเกินไปแล้วนะฮะกรณีอากงเนี่ยมันเป็นสุดยอดของความที่ ครั้งจริงตอนที่อากงตายเนี่ยผมก็มีความหวังว่าอย่างน้อยคนจะได้สติกันบ้างแล้วก็มานั่นแต่ อากงตายมาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ยก็ทุกอย่างก็กลับไปเหมือนเดิมหมด ก็ไม่รู้นะฮะว่าถ้าสังคมไทยมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ทุกฝ่ายไม่มีความกล้าหาญทางคุณธรรมที่จะมาเปิดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย ต่างฝ่ายต่างจะต้องคอยคำนึงถึงอย่างโน้นอย่างนี้นะฝ่ายนี้ก็ต้องคำนึงถึงว่าจะกระทบอันนู้นกระทบอันนี้อะไรเงี้ยนะ ฝ่ายรัฐบาลก็กลัวว่ากระทบเดี๋ยวจะถูกหาว่าล้มเจ้าไอ้ฝ่ายนี้ก็พูดไปก็เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวก็จะหมด ข้ออ้างในการก่อสถาบันกษัตริย์อีกอะไรคือทุกฝ่ายเนี่ย ในที่สุดมันลงเอยยังไงรู้ไหมฮะในที่สุดมันอาจจะลงเอยด้วยการนองเลือดอย่างขนาดใหญ่ก็ได้ในสังคมไทย แล้วในที่สุดพอมันลงเอยอย่างนั้นเนี่ยความรับผิดชอบมันอยู่กับใคร นะฮะอันนี้ต้องถามตัวเองทุกคนนะฮะ ก็หวังว่าจะ อยากจะให้เสียงเนี่ยมันไปคิดถึงทุกคนว่าเพราะกรณีอากงเนี่ยมันเป็นกรณีที่ในความรู้สึกของผมเนี่ย คือเราเถียงกันได้เรื่องการเมืองเป็นเสื้อแดงเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแต่ในที่สุดแล้วมันสะท้อนอันนี้ว่าทุกฝ่ายเนี่ยมันขาดอันนี้จริงๆคือขาดความกล้าทางคุณธรรมที่จะทำในสิ่งที่รู้นะว่ามันถูกนะฮะรู้ว่ามันควรจะทำอะไรเนี่ยแต่ทุกคนคำนึงถึงอย่างอื่นหมดเลยคำนึงถึงฐานะตำแหน่งคำนึงถึงการเมืองหมดแล้วไม่กล้าทำแล้วสุดท้ายคนที่มาเป็นเหยื่อจริงๆเนี่ยก็เนี่ยคนแก่ธรรมดาซึ่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตต้องมาตายโดยห่างจากครอบครัวเนี่ย ขอบคุณมากครับ
โอ้โหครับพี่น้อง พระเอกของเราฮะจากม.ธรรมศาสตร์นะครับดังๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ของเราอีกครั้งหนึ่งครับ นะฮะ อาจารย์สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลนะครับมา